สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ ก็วันนี้จะมาระบายสีภาพนะคะ แฟชั่นนะคะ ผู้หญิงใส่นางแบบใส่ชุด เ, เสื้อสเวตเตอร์นะคะ เสื้อ ถักไหมพรมนะคะ เสื้อสเวตเตอร์นะคะ กับกางเกงสีกำมะหยี่นะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันนะคะ ก่อนอื่นครูปูก็จะใช้ยางลบนะคะ ดินน้ำมันนะคะซับรอยดินสอให้จางลงก่อนนะคะ สีที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะระบายลงบนกระดาษเป็น เราจะ test test นะคะ test ลงบนกระดาษนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าสีที่เราจะใช้ในวันนี้มีมีสีอะไรบ้างนะคะ เราก็ลอง test ในเศษกระดาษกันก่อนนะคะ นี่เป็น กูใช้สีแดงนะคะ สีแดงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ใช้สีส้มนี้นะคะ สีส้มนะคะ ผสมสีแดงลงไปนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะ เป็นออกสี ส้มแดงขึ้นมานะคะ เป็นกางเกงนะคะ กางเกงสีเหลือง สีเหลือง นะคะ สีส้มนะคะ ผสมแดงลงไปนิดนึงนะคะ ก็จะเข้มขึ้นมานะคะ ประมาณเฉดนี้นะคะ สำหรับเสื้อนะคะ ก็เป็นมีเฉดสีเขียว สีแดง สีเหลืองนะคะ สีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยว เราจะมา ลง ช่วงที่เป็น สีสีน้ำเงินนะคะ เป็นดอกไม้ใช้เฉดสีน้ำเงินนี้นะคะ น้ำเงิน ถ้าน้ำเงินนี้นะคะ น่าจะเป็นสีน้ำเงินนี้กว่านะคะ เข้มนะคะ เฉดสีนี้นะคะ ต่อไปก็มีสีแดงนะคะ เรามา ลงสี สีแดง สีแดงนี้นะคะ นี้จะออกสีชมพูต้องสีแดงเฉดนี้นะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ ลงไปก่อนเลยนะคะ ช่วง สีเหลืองออกส้มหน่อยนะคะ ก็จะใช้เฉดสีนี้นะคะ สีเหลืองแล้วก็สีเขียวแก่นะคะ สีเขียวเข้มนะคะ สีเขียวเข้มเราก็ใช้ เฉด สีเขียวนี้นะคะ ผสมดำลงไปนิดนึง เอ่อ ยังไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราผสมสีดำนะคะ ลงไปก็จะได้สี เขียวเข้มนะคะ ขึ้นมานะคะ ประมาณนี้นะคะ ผสมสีเขียวกับสีดำนะคะ เป็นสีเขียวเข้มนะคะ นี่นะคะ เฉดสีเสื้อผ้านะคะ ที่เราจะมาระบายสีกันในวันนี้นะคะ มีสีส้ม มีสีน้ำเงิน สีแดงนะคะ แล้วก็สีชมพูอ่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะไล่สีไปใน เสื้อผ้าเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาวาด ช่วง ลูกตากันก่อนนะคะ ระบายสีช่วงลูกตากัน ให้ เราระบายสีลูกตากันก่อนเลยนะคะ ใบหน้านะคะ เดี๋ยวครูปูลงช่วงสันจมูกนะคะ ให้ชัดขึ้นนะคะ ร่างใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ใช้ ดินสอนะคะ ลงช่วง สันจมูกนะคะ อ้าว เปื้อนสีแดง เราก็ได้เฉดสีนะคะ ตามนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาระบายสีกันเลยนะคะ ใช้สี สีเนื้อก่อนนะคะ เราจะลงสีเนื้อกัน นะคะ ลงสีเนื้อให้ทั่วใบหน้ากันก่อนนะคะ ใช้สีเนื้อนะคะ ลงทั่วใบหน้า นี่นะคะ ครูก็จะใช้สีเนื้อนะคะ ระบาย ให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วค่อยมาใส่แสงเงานะคะ เป็นภาพ อันนี้คือคอเสื้อ ตัวในนะคะ นี้เป็นคอเสื้อนะคะ ไม่ใช่สีเนื้อนะคะ เราอาจจะยังแยกไม่ออกนะคะ จนกว่าเราจะระบายสีสันลงไปในภาพ ออกมานะคะ เราก็จะ แยกแยะได้นะคะว่า อะไรเป็นอะไรนะคะ แต่ถ้าเราดูภาพจากแบบต้นแบบเราก็จะ ทราบเลยนะคะ แต่การร่างภาพบางทีก็ ยังมองไม่เห็นชัดนะคะ นี้ก็เป็น เสื้อคอเต่าคอ เอ่อตัวในนะคะ ตัวใน นะคะ นี้ก็ลงช่วง ใบหน้ากันก่อนนะคะ ระบายแสงเงานะคะ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ส่วนช่วงผมนะคะก็จะเป็นสีออกเนื้อเนื้อนะคะ ต่อไปเรามาระบายสีช่วงนะคะ ช่วงดวงตานะคะ สี สีฟ้านะคะ ใช้สีฟ้านะคะ ลง ลงเป็นสีดวงตานะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้เป็นครูก็จะลงสีดวงตานะคะ เป็นสีฟ้านะคะ สีน้ำเงินนะคะ ลงเป็นพื้นนะคะ สีตาดำนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ สีฟ้านะคะ ออกสีฟ้าหน่อยนะคะ จากนั้นก็ลงช่วงนี้นะคะ ช่วงแสงเงานะคะ ปลายจมูก ลงเน้นช่วงโครงคิ้วขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ ด้วยสี สีเนื้อเข้มขึ้นมานะคะ ลงช่วงนี้นะคะ ค่อยมาตัดเส้นอีกทีหนึ่งนะคะ เน้นช่วงชั้นตาขึ้นมานะคะ นะคะ พอมองเห็นกันหรือเปล่าคะ ถุงมือก็จะเป็นออกสีส้ม สีส้มแดงนะคะ ส่วนเสื้อเป็นสีเหลืองนะคะ เอ่อ คอเสื้อตัวในนะคะ นี่ก็จะเป็นผสมสีแดงลงไปในสีส้มนะคะ ก็จะเป็นช่วงถุงมือนะคะ ถุงมือ เราก็ระบาย ขออภัยนะคะ ต่อไปก็ระบายนะคะ ช่วงถุงมือนะคะ จากนั้นนะคะ ช่วงคอเสื้อ ขอโทษค่ะ <laughs> มีเสียง ไอนะคะ เสียงเริ่มแห้งนะคะ ค่ะ ก็ครูจะลงตรง ตรงนี้นะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคนจะได้เห็นว่าเป็นคอเสื้อนะคะ คอเสื้อสีเหลืองนะคะ เป็นภาพที่แบบตัดเก็บไว้นานมากเลยนะคะ ตั้ง ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นะคะ ก็เป็นแฟชั่นเสื้อกันหนาวสเวตเตอร์นะคะ ยุค เก้าสิบ นะคะ ก็เลยเป็น อืม พอเรา วาดระบายสีน้ำนะคะ ก็เลยอยาก นำมา ทำ เอ่อ ระบายเป็นสีน้ำนะคะ สร้างสรรค์เป็นผลงานสีน้ำนะคะ กับภาพที่เราชอบนะคะ เหมือนเรา ตัดเก็บไว้นะคะ ในจินตนาการอะไรแบบนี้นะคะ นะคะ อยากไปนั่ง เท้าคาง <laughs> แบบนี้ บ้างก็ได้นะคะ ใครที่แบบว่า มีจินตนาการนะคะ ภาพในฝันของตัวเองนะคะ เราก็สามารถที่จะ ถ่ายทอดออกมานะคะ เป็นภาพได้นะคะ ก็ครูก็ตัดเก็บภาพนี้ไว้นานนะคะ หลายปีเลยนะคะ จน พอวาดสีน้ำก็นำมาวาดนะคะ เป็นหลายรูปเลยทีเดียวนะคะ ที่นำมา วาดนะคะ ที่เราเป็นรูปที่เราชอบแล้วก็ตัดเก็บไว้นะคะ ทำสิ่งที่เรารัก ทำสิ่งที่เราชอบนะคะ เราก็จะ ทำสิ่งนั้นได้ดี แล้วก็เราก็จะมีความสุขนะคะ ในการที่เราจะทำ สิ่งนั้นนะคะ ลองค้นหาตัวเองนะคะ ว่าเรามีความชอบแล้วก็หลงไหลอะไรนะคะ ถึงกับขั้นหลงไหลนะคะ ครูปูฟัง รายการ หนึ่งนะคะ ใน YouTube นะคะ เขา เขาแปลคำว่า passion นะคะ ที่เราว่า แปลว่าหลงไหลใช่ไหมคะ แต่เขาแปลว่า ใจรักนะคะ คำว่า passion นะคะ ครูปูก็รู้สึกว่า เออ มัน มันดูดีเหมือนกันนะคะ กับคำว่า ใจรักนะคะ ถ้าเราแปล แปลว่าหลงไหล มันรู้สึกว่ามัน เป็นอะไรที่ดูรุนแรงหรือเปล่า <laughs> แต่พอใจรักรู้สึกมันจะซอฟต์นะคะ ซอฟต์ลงมาหน่อยนะคะ คำว่า passion นะคะ ทุกคนก็มี passion ในสิ่งที่เรารักเราชอบนะคะ เราก็จะรู้สึกทำได้อย่างมีความสุขสนุกสนานนะคะ ต่อให้เราเบื่อ บ้างในบางครั้งนะคะ แต่เราก็จะกลับมันกลับมาทำมันใหม่ได้นะคะ เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นครูปูก็ถึงบอกว่าค้นหา passion นะคะ ใจรักนะคะ รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รักนะคะ มันก็จะเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ นี่วันนี้ครูปูก็มาระบายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ปกติก็ต้องซุ่มระบาย <laughs> มีการบอกว่าซุ่มระบายนะคะ ซุ่มระบายลูกตาอะไรมาก่อนนะคะ อ้าว พอทับไปก็จะไม่เห็นสีฟ้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรา เอ่อ พู่กันต้องปลายแหลมจริงๆนะคะ ในพื้นที่ที่แบบเล็กมากนะคะ พู่กันชอบงอนะคะ ตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ค่อยปลายแหลมนะคะ นี่เนี่ย ครูก็จะค่อยบรรจงลงสีนะคะ แบบเบาๆมือนะคะ เราต้องปรับยับยั้งชั่งใจนะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงว่าเราต้อง เอ่อ บังคับน้ำหนักมือนะคะ เพื่อไม่ให้แบบว่าหนักเกินไปนะ ถ้าหนักเกินไปนะคะ เส้นเราก็จะแบบหนานะคะ หนา อันนี้ก็มันก็จะทำให้ผิดเพี้ยนไปได้นะคะ เส้น ครูปูถึงบอกว่าเส้นเส้นหนึ่งก็สามารถทำให้ภาพนะคะ ออกมาเหมือนหรือไม่เหมือนได้เลยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้อง อ่า ลงแบบเบาๆมือไปก่อนนะคะ นี้ เอ่อ ครูปูจะลงสีน้ำ น้ำเงินลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ลงสีน้ำเงินนะคะ ทับอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อ เพื่อเน้นดวงตาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราใช้สีน้ำเงินนะคะ ลงทับนะคะ เพื่อให้ดวงตาขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาใส่ช่วงตรงผมนะคะ ลงช่วงผมลายผมนะคะ ช่วงหน้าผากนะคะ ดวงตานะคะ เน้นตรงหัวตานะคะ ก็เน้นสี สีส้มนะคะ สีส้มแดงนะคะ เรานำมาใช้ได้ตรง สีที่เราลงไว้นะคะ แล้วก็ลงเป็นสีส้มแดงนะคะ ตรง ตรงหัวตานะคะ แล้วก็ลงแสงเงานะคะ ช่วงนี้ก็ลงเป็นเบ้าตานะคะ แสงเงาเบ้าตานะคะ เน้นขึ้นมานะคะ เราก็จะได้ใบหน้าของ นางแบบนะคะ เน้นลูกตาดำนะคะ ลงลูกตาดำด้านในนะคะ เป็นสีดำ นะคะ เน้น นะคะ เพื่อให้ดูแบบ มีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะ ดวงตาจากนั้นก็ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้นเน้น เน้นเส้น ชั้นตาขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ต้องบรรจงวาดเบาๆมือนะคะ ต่อไปก็มาระบายสี เอ่อ สี อ่า อะไรนะ สีแดงนะคะ สีแดงอมส้มนะคะ ก็ลงเป็น ช่วงปากนะคะ ลงช่วงปาก นะคะ เราจะลงแบบด้านในเข้มนะคะ ใช้ สีแดงนะคะ เป็นเส้นตัด ริมฝีปากนะคะ จากนั้นเราก็ลง ช่วง ริมฝีปากล่างนะคะ ไล่น้ำหนักเข้ามานะคะ เว้นช่วงขาไว้นิดนึงนะคะ ตรงกลางนะคะ ปากก็จะดู มีมิติแล้วก็ดูอิ่มขึ้นมานะคะ วิธีการลงแบบง่ายๆนะคะ ครูปูมาสอนแบบ อืม ไม่ใช่ลงสีแบบ ผสมกัน มากมายนะคะ เราก็ลงสีแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนจะได้ลองฝึกกันได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะ ฝึกนะคะ เราก็ลองใช้แบบสี เปียกบนเปียกนะคะ ก็คือกระดาษเปียก อันนี้จะยากนะคะ ถ้าเราควบคุม สีได้ไม่ดีก็จะแบบ เละตุ้มเป๊ะไปได้ <laughs> เละตุ้มเป๊ะไปได้นะคะ ครูปูก็เลยถนัดแบบนี้มากกว่านะคะ แบบว่ากระดาษแห้งนะคะ แล้วก็สีเปียกนะคะ เราก็สามารถควบคุม บังคับ สีได้นะคะ ก็เลยถนัดสไตล์แบบ เอ่อ เปียกบนแห้งมากกว่านะคะ นี่ก็คือเราระบาย ไปตาม สีที่เราสังเกตเห็นนะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะ ได้ใบหน้าออกมาแล้วนะคะ ไม่น่าจะเป็นใบหน้าเอเชียนะคะ เป็น หน้าสไตล์ยุโรปนะคะ อืม ค่อยๆดูรายละเอียดนะคะ แสงเงานะคะ แต่ละจุดนะคะ แล้วเราก็จะได้แยกแยะนะคะ สีสันได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้ช่วงรูจมูกนะคะ เติมสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ เราก็เน้นลูกตาขึ้นมานะคะ ให้ดูมีชีวิตชีวานะคะ เน้นช่วงดวงตานะคะ เอาละค่ะ ก็มาระบายสีเสื้อกันนะคะ เสื้อช่วงสีน้ำสี เดี๋ยวครูปูลงสีผมก่อนนะคะ ใช้พู่กัน ลงสีน้ำตาลแดงนะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะ คิดนานไปหน่อยนะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะ ลงเป็นนี้นะคะ ระบายช่วงผมนะคะ เป็นพื้นสีน้ำตาลแดงนะคะ ลงช่วงผมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่แสงเงานะคะ รายละเอียดนะคะ เราลงเป็นพื้นไปก่อนนะคะ ระบายนะคะ ช่วงผมนะคะ ให้พลิ้วไหวนะคะ จากนั้นเราก็ลงพื้นนะคะ ให้ทั่วก่อนนะคะ ค่อยมาใส่ช่วงสีเข้มทีหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ สีเหลืองเป็นสีเหลืองที่เหลืองอมสีเหลืองนี้นะคะ เดี๋ยวครูลงซ้ำอีกนิดนึงนะคะ ช่วงสีเหลือง ขออภัยนะคะ เสียง เสียงแหบหน่อยนะคะ อืม ก็ลงนะคะ ช่วงคอนะคะ คอเราลง ลงช่วงคอนะคะ นี่นะคะ สีอาจจะยังไม่เข้มใช่ไหมคะ ช่วงปากเราก็ ลงสีแดง ให้ทั่วอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ สีดู เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ช่วงปากนะคะ นี่นะคะ เราก็ ระบายไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ต่อไปก็มาใส่ ตอนนี้ลายแล้วนะคะ ลายผ้า ลายผ้าเราจะเริ่มกันที่สีน้ำเงินนะคะ ขออภัยนะคะ มีเสียง รถผ่านนะคะ ต่อไปเราจะมาระบายสีน้ำเงินนะคะ ตัดเส้นเน้นคอเสื้อกันขึ้นมานะคะ เป็นลายผ้านะคะ ใช้สีน้ำเงินนะคะ ลากเส้นนะคะ เอ่อ ยึกยึกยึกยักหน่อยนะคะ เราจะได้ ดูรู้ว่าเป็น เดี๋ยวผสมสีดำลงไปนิดนึงนะคะ ให้ ออกสีน้ำเงินเข้มมากๆหน่อยนะคะ นี่ก็จะ ทำนะคะ ลาย ยึกเส้นฟันปลานะคะ นี่นะคะทำ ลายเส้นฟันปลานะคะ จากนั้นก็มาใส่ลาย ด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็น ลายปักนะคะ ลายถักนะคะ ไม่ใช่ปักนะคะ ขออภัยค่ะ ถักนะคะ ก็คือถักไหมพรมนะคะ เป็น ลายเสื้อต่างๆนะคะ เราดูแล้วเราก็จะรู้สึก สดชื่นแจ่มใสไปด้วยนะคะ เสื้อผ้าที่มีลวดลายสีสันนะคะ สดใสนะคะ เราก็จะดูแบบ มีความสุขไปด้วยนะคะ มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ รอบตัวเราได้นะคะ ดอกไม้บานเราก็มีความสุขได้นะคะ ทุกคน มองสิ่งรอบตัวได้อย่างมีความสุขนะคะ ครูก็มาแบ่งปันนะคะ วิธีการ วาดรูประบายสีเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคนนะคะ อยากจะลุกขึ้นมานะคะ จับพู่กันนะคะ จานสีนะคะ และกระดาษนะคะ ก็เป็นการวาดรูปนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถที่จะฝึกวาดกันได้นะคะ ครูก็ระบายสีแบบพื้นๆเลยนะคะ เราเห็นสีตรงไหนเป็นยังไงนะคะ เราก็ไม่ได้ผสมสีอะไรมากมายนะคะ แค่ที่เรามองเห็นนะคะ นี่นะคะ ลงช่วงนี้นะคะ ต่อไปก็มาใส่นะคะ ช่วงผมกันนะคะ รายละเอียดเส้นผม ช่วงไหล่ผมนะคะ เราก็ค่อยลงนะคะ เป็นผมรวบนะคะ แต่จะรู้สึกว่าจะหยิกเป็นลอนนะคะ ก็เลยจะมีเส้นโค้งเส้นอะไรบนผมนะคะ ก็ ถ่ายทอดนะคะ ถ่ายทอดออกมานะคะ ให้ดูว่าเป็นผมยังไงนะคะ หยิกใช่ไหมคะ ก็ใช้เส้นโค้งหน่อยนะคะ ถ้าหยิกนะคะ ถ้าผมตรงก็ใช้เส้นตรงนะคะ อันนี้คือหลักการสังเกตง่ายๆนะคะ เราจะใช้เส้นอะไรนะคะ ไม่ใช่ใช้ <laughs> ไม่ใช่ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ใช่นะคะ ใช้เส้นโค้งเส้นคดนะคะ ใคร ใครที่เข้ามารับชมช่องครูปูนะคะ ลองไปฝึกเส้นเก้าเส้นให้คล่องแคล่วชำนาญการนะคะ รับรองนะคะ ทุกคนสามารถวาดรูปได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะคะ การวาดรูปอยู่ที่การกล้าที่จะลากเส้นนะคะ ฝึกเส้นนะคะ ครูก็ระบายสีไปได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะ พูด พูดไปเรื่อยนะคะ ก็ระบายสีออกมาได้ประมาณนี้ คือจะพิถีพิถันตรงลูกตานะคะ ก็เลยจะช้าหน่อยนะคะ บางครั้งก็เลยทำคลิปแบบวาดลูกตามาเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันต้องใช้ความนิ่งนะคะ มากๆเลยนะคะ เวลาที่เราจะวาดลูกตานะคะ เป็นภาพเล็กๆเนี่ย มันจะต้อง <coughs> ใช้สมาธินะคะ ในการโฟกัสนะคะ สูงพอสมควรนะคะ ดังนั้นก็จะช้าหน่อยนะคะ ถ้าเกิดเราวาดช่วงระบายสีใบหน้าตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ วันนี้ครูปูระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ เราได้แค่ใบหน้านะคะ เดี๋ยวครูปูจะระบายสีให้ชมกันต่อในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ระบายสีให้ชมประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ระบายสีกันต่อนะคะ เดี๋ยวครูปูจะระบายสีมาบ้างแล้วนะคะ แล้วเรามาต่อกันในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ น่ารักทั้งทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ